สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Kami Rei- Reaction อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ กับ Tuesday Trailer Rockabye Baby เนาะทุกคน เป็น trailer ตัวละครนะคะของ Tuesday ที่จะมาใน phase แรกของ patch สองจุดหนึ่ง ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงมืดๆเนาะก็เอ่อ Rockabye เนี่ย มันจะแปลว่า feel ประมาณเพลงกล่อมเด็กนะเออแต่ว่าตัว Tuesday เนี่ยเกี่ยวข้องกับเพลงกล่อมเด็กยังไง อันนี้เลไม่มั่นใจในส่วนของข้อมูลเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันครั้งแรกนะคะนะที่เราไม่ได้มีการแบบว่ารีวิว patch ให้ดูกันเนาะเลยจะไม่ได้แปลนะคะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูคร่าวๆว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะพาเราไปประมาณไหน แต่แนะนำว่าอย่าเชื่อ Bluepoch ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ชอบสับขาหลอก เดี๋ยวต้องไปดูในเรื่องจริงของวันที่ห้าอีกทีนึงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คลิปสั้นๆนะประมาณสองนาทีเองเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยป้ารู้ว่าเป็นแค่แม่บ้าน แต่เขาบรรยากาศเขาจะดูขนหัวลุกหน่อยนะคะ
Good morning, miss. Just a minute. I'll be right over to your room.
อ่า
There, there.
เออ
Good.
เรียกว่าดูน่าขนลุกแปลกๆนะคะ
Oh, please, you can clean up later.
Much obliged, miss.
คือมา enjoy กับคิมเบอร์รี่เหรอคะหรือยังไง
Hush now.
Oh,
อืม
let me take a look.
ขอดูหน่อยได้ไหมตัวอะไรเนี่ย
You sure?
Out of the way!
Uh,
โอ๊ยโอ๊ย
are you okay?
Get away!
What's he on about?
ทำไมมันถึงมีเงาไอ้พวก นี้อ่ะ
That's just Mister Stefan. He needs a little shut-eye is all.
Uh, are you okay?
นางดูน่ากลัวดูน่าขนลุกจริงนางเลี้ยงอะไรไว้อ่ะไอ้นิวนิวนี่มันคืออะไรอ่ะนางเลี้ยงอะไร
Don't fret. The motel maid.
ฮะ
Oh, the little maid. Atop a little hill where a story must be told.
คืออะไรอ่ะบ้านเกิดนาง ล่มสลายแล้วหรือยังไงหรือจริงๆนางเป็นคนจุดไฟเผาเอง
Below price and siren lights,
เอาละไม่ไม่น่าธรรมดาละ
a scene unfolds.
อุ้ย
The motel maid, oh, the little maid. A little bride, oh, a wedding she'd never hold.
Christine! How could anyone do that?
Poor Christine. But
โหแต่เขาใช้ สาม ดีเยอะขึ้นนะเนี่ยแต่แต่สวยเลยชอบมากน่าดูลึกลับเกินแต่แต่น่ากลัวมีแววสูงว่าจะเป็น
dead? Behave now. It's all just a joke.
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอาละไม่ธรรมดาละทุกคน
Welcome to Tuesday's Motel, dear.
ทำไมถึงชี้อะไรไม่เข้าใจอ่ะนางเลี้ยงอะไรไว้อ่ะลูกนางเหรอ โอ้ my god จังหวะแสยะยิ้มแย่มาก นางเป็นคนที่หนีมาจากหมู่บ้าน หรือว่ายังไม่ทันกลับไปแล้วเกิดเรื่องซะก่อน แล้วตัวเองเป็นต้นเหตุเหรอ เลยไม่เข้าใจว่าทำไมนางมีไอ้ตัวหยึกหยิกหยิกอยู่ข้างหลังอะน่ากลัว เนี่ย เป็นลูกที่นางเลี้ยงไว้เหรอในนี้เหรอ เอทำไมเขาดูทรงเหมือนเทให้แบบว่า Tuesday เป็นตัวร้ายมากเลยอะ เนี่ย อย่างน้อยก็ทำให้แบบ คนกลัวหรือเปล่า อันนี้เขาเป็นแผลปะ Wanted หรือว่าไอ้พวกวิญญาณพวกนี้ก็แค่แบบไม่รู้วิญญาณไหมนะ เรียกเป็นวิญญาณก่อน ก็แค่ชี้ว่าแบบเป็นคนอันตรายที่แบบโดนประกาศจับอะไรอย่างนี้อยู่ไหม เราคิดไปเองมั้ง แต่นางน่ากลัวจริงเขาเขาแบบดีไซน์คามาให้แบบดูดูเฮี้ยนเฮียนน่ะ แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนไอ้นี่เนาะ เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ในในแบบ feel เหมือนในมดลูกหรอ <laughs> ไม่อยากเรียกนะแต่แบบเหมือน feel แบบว่าใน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 รังอะไรแบบเนี้ยเออ จังหวะนางแสยะยิ้มนี่คือ ใจแป้วแล้วอะกลัวว่าจะเป็นเป็นตัวต้นเหตุหรือว่า
But is she sad?
เป็นตัวร้ายเหรอ แต่แต่ผ้าเทอย่างเงี้ยเลเลไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อว่าจะเป็นตัวร้ายได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
No. It's all just a joke.
น่าจะมีเหตุผลหรืออะไรบางอย่าง น่าจะมีหักมุมเยอะ และน่าจะหลอน คาดหวังได้อยู่ แต่ภาพสวยมากค่ะ จังหวะก็ดี เพลงก็ดี creepy อ่ะ คือคือดู creepy ดูหลอน ดูเฮี้ยน
Welcome to Tuesday Hotel,
อยากเห็นเขาทำอะไรแบบนี้มานานแล้ว
dear.
เจียเนี่ยเหมือนชี้อ่ะ เหมือนพวกวิญญาณมันสัมผัสได้ปะ เออ ว่าแบบคนพวกนี้น่าจะไม่ปกติ เตือนทิวเดย์หรือบอกทิวเดย์อะไรสักอย่างหรือเปล่า เพราะว่าตรงทางหลวงพวกนี้มันก็ดูเปลี่ยวเนาะเออ ในประเทศที่ดูรกร้างด้วย น่าติดตามอยู่ค่ะ เรียกว่าน่าจะมีหักมุมเยอะ อืม เราอยากเห็นเขาเขียนพวกพล็อตแนว horror หรือว่าแบบน่ากลัวน่ากลัวมาหลายครั้งใช่ไหม คราวนี้ก็คงได้เห็นแล้วนะคะ ในส่วนของในเรื่องตัวละครเนี่ย เลน่าจะเล่นประมาณแบบ late หน่อยนะคะ น่าจะประมาณสัปดาห์กว่าหลังจากที่เล่นเนื้อเรื่องหลักจบแล้ว เนื้อเรื่องหลักก็น่าจะใช้เวลานาน หลังจากนี้เขาจะเขียนเนื้อเรื่องยาวขึ้นเนาะ น่าจะประมาณสิบชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามา นั่งอ่านกันนะคะว่าเนื้อเรื่องตัวละครเนี่ยมันจะพอสื่ออะไรให้เราบ้างหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องหลักแล้ว ถ้าใครอยากจะดูการแปลแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถเอ่อไปติดตามได้ในวันที่ห้านี้นะคะทุกคน ส่วนเรื่องตัวละครก็รอหน่อยนะ ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครทิวเดย์ก็สามารถคอมเมนต์ติชมมาได้ที่ด้านล่างนะคะ เราจะเจอกันอีกทีก็คงเป็นคลิป reaction นะคะของตัวเฟสหลัง ส่วนวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด sub เลยก็รอที่จะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ บ๊ายบาย